เข้ามาปั๊บ เจอใบตัดก่อนเลย
อ๋อตัดก้อนใหญ่
ไอ้ตัวนี้จะตัดเลยครับครับผมตัดเสร็จแล้วไอ้ชุดเนี้ยที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยนะ
อ๋อไอ้ร่องแรงร่องแรง
ไอ้นี่ใบตี
อืมลงแรงกันแหละ
อ๋อใบตี
นะครับ
เพราะ
และเห็นในตรงนั้นไหมครับ
ข้างหลัง
ข้างในเป็นพัดลมอีกตัวหนึ่ง
อืม
อ๋อ
ถ้าในกรณีที่มันเอายักนะพัดลมจะถูกเป่าเป่าตรงนี้ผ่านตะรูตะแกรงออกมา
เป่าลม โลตันอืม
รูตันเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ตันมันมีพัดลมเป่าอีกตัวนึง
อ๋อ
นี่นะครับไอ้นี่ใบตีไอ้นี่ใบตัด อะไรเข้ามาเห็นไหมตัดเลย
แต่ แต่ถ้าดินมีความชื้นมากขนาดปั้นกระสุนได้เนี่ยมันจะติดรูนะ
ติดรู
กระสุนนี้ก็จะเปิดง่ายก็ต้องมาแคะเคาะตะแกรงออกอย่างเงี้ย
นี่ไง ไอ้นี่
อ๋อ
หรือไม่ก็หินน่ะ
ก็ออกนี่
ค่ะ
เพราะไม่ใบตี
นี่นะครับ
อ๋อตัวนี้
ใบตี
นี่นะครับ
แต่มันมี
พี่ก็ใส่เข้าไปปกติเลยครับ
มีสิ มีหินมันถึง
นี่ไงหินบานเลย
มันถึงได้มันถึงได้ตรงไง
นี่ไงหินเยอะ
หินก็ตีแตก แต่ถ้าไปเจอเหล็กไม่แตก
ทำบาร์ แล้วก็
ปิด
ปิด
ปุ๊บล็อกให้แน่นทุกครั้งต้องล็อกให้แน่นนะ
อ้าว
ค่ะ
ข้างๆยังงอกอยู่
แช่น้ำหนึ่งคืน
แช่น้ำหนึ่งคืนแล้วเอาขึ้นยกจากน้ำอีกหนึ่งคืน อันนี้ใส่ข้าว แห้งแห้งดินเปียกอะไรไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่
คล้ายๆอ่ะใช่
ไม่ใช่ว่าช้าจะได้มากนะ ไม่ใช่หลุม
ใช่ด้านบน
เพราะนั้นบางหลุมจะไม่มีหินลงไปอยู่หน่อยหนึ่ง รดน้ำมีมีบัวรดน้ำพรมให้ชุ่มไปเลย ค้างคืนหนึ่ง
มาเร็วครับ ปลัดกระทรวงแรงงาน ประธาน
ขนาดเล็กลง
อืม
จะขออนุญาตครับ
เครื่องหนึ่งเท่าไหร่คะเนี่ย
โรยดินไปก่อนรอบแรกนะเป็นการรองก้น
กี่กี่ครั้ง
รองรองอะไร เม็ดข้าวจะลงไปเฉลี่ยประมาณ สามสี่ เมล็ดนะฮะ
จริงๆมันต้องยาว
เอาจริงๆก็คือตลอดเนี่ยแหละจะทำทีละ
ไอ้ตัวไหนตัวไหน
ครั้งละมากได้ฮะทำละครั้งมากได้ที่นี่เป็นการ เรามองโค้งนิดนึง ใส่ดินเพิ่ม แล้วก็ ก็หลังจากนั้นก็ดูแลไปประมาณสองสัปดาห์สี่สิบห้าวัน
ก็มีเป็นกล้าม
มีครับก็คือพอพอได้ตรงนั้นแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นกล้าที่อยู่ด้านหลังนั้น เป็นหน้าที่ของต้นข้าวที่จะเจริญเติบโตได้
จะมีไม่โยนแล้วมันยังไง
มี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 ให้โยนด้วยนี่
มันอะไรนะ มันกลับ
มาก
แล้วต้นทุน
ต้นทุนก็ต่ำด้วยลดต้นทุน
เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ใช้น้อยมาก
หนึ่งไร่เนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์เท่าไหร่
หนึ่งไร่เนี่ยนะใช้ที่วัดหวานเนี่ยจะใช้ตกสี่สิบกิโลกรัม ก็ลดไปมากเลย และการดูแลอื่นก็น้อยลงใช้ปุ๋ยใช้ยาอะไรก็น้อยลง
น้อยลงเลยคือน้อยลงคือไม่ใช้เลย
ให้ให้
มีงบให้นะคะ แล้วเครื่องนี้จริงๆเท่าไหร่คะคุณคิดเงิน
ประมาณสามหมื่นบาททั้งหมด
ทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ให้กับชุมชนครับ
อันนี้ตรงใจของสีส้มไหมเนี่ย ขอโชคดีนะคะพี่ เดี๋ยวอาจจะมีการต่อยอด
เครื่องโยน
ขอบคุณมากนะคะ